Maxfind FF Plus สเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่เล่นโคตรง่าย ราคา 35,000 บาท มีติดบ้านติดรถไว้ก็ดีนะครับ จุดเด่นของเจ้า Maxfind FF Plus นะครับ ก็คือเจ้าตัว deck นี่แหละที่มีความยืดหยุ่นสุดๆ และจุดเด่นต่อมาก็คือ truck ที่ใช้ truck แบบ Double Kingpin ครับทำให้เราเล่นง่ายมากๆ แต่ก่อนจะไปดูสเปคเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Streetmeet ด้วยนะครับ สเปคของเจ้า Maxfind FF Plus ล้อเป็นยางตันขนาด 6.5 นิ้ว ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ 2 ตัวกำลังรวม 2,400 วัตต์ ใช้แบตเตอรี่ Samsung ขนาด 6 แอมป์อาวร์ทำความเร็วสูงสุด 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มี 4 โหมด speed ระยะทางสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งทำได้ 16 กิโลเมตร ระยะเวลาในการชาร์จจาก 0 ถึง 100%ใช้เวลา 3 ชั่วโมง ตัวบอร์ดน้ำหนักรวม 11 กิโลกรัม รับน้ำหนักผู้ขับขี่สูงสุด 100 กิโลกรัมไต่ระดับทางชันสูงสุด 35 องศา บอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเจ้า Maxfind FF Plus เนี่ยมันจะมีอีกตัวที่หน้าตาคล้ายๆกันครับ ที่เขาเรียกว่า Maxfind FF Street นะครับ คือหน้าตาเนี่ยคล้ายกันต่างกันที่ล้อแล้วก็กำลังมอเตอร์นะครับ เรามาพูดถึง Maxfind FF Plus กันดีกว่าครับ จุดเด่นของเจ้า Maxfind FF Plus เนี่ยที่เด่นๆเลยก็คือเจ้าตัว deck เนี่ยแหละครับ มันมีความยืดหยุ่นมากๆครับนี่เดี๋ยวกดให้ดู เหมือนปั๊มหัวใจเลยครับฟื้นดิฟื้น วัสดุของเจ้าตัว deck นะครับก็เป็นวัสดุยืดหยุ่นพิเศษที่เขาเรียกว่า Superflex Composite นะครับซึ่งเจ้าวัสดุนี้มันไม่ใช่คาร์บอนไฟเบอร์นะครับมันคือวัสดุที่มีความยืดหยุ่นพิเศษ ยืดหยุ่นกว่าไม้แน่นอน แล้วเขาก็จะเคลือบลายคาร์บอนไฟเบอร์ครับซึ่งลายคาร์บอนไฟเบอร์ที่เขาเคลือบมาเนี่ยมีการเล่นแสงเล่นเงาเหมือนคาร์บอนไฟเบอร์จริงๆเลยครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นแผ่นยางกันลื่นนะครับลายตาข่ายซึ่งไอแผ่นยางกันลื่นเนี่ยเขาก็ออกแบบมาพอดีกับเจ้าตัว deck เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขอบเหลี่ยมต่างๆหรือว่าความโค้งความมนระดับของ curve ของ deck เนี่ยออกแบบมาพอดีเลยครับและเขาก็ยังทิ้งขอบที่เป็นวัสดุของตัว deck ไว้นะครับที่เป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยเพื่อความสวยงามครับตัดกับโลโก้ FF สีแดงนะครับซึ่งทำให้ดูแล้วมีความเป็นสปอร์ตมากๆครับและตรงนี้ครับเพื่อนๆที่ผมบอกว่ามันมีข้อดีซ่อนอยู่เจ้าช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้แหละครับมันสามารถเปิดออกได้ครับเพื่อนๆมันเป็นที่ใส่แบตเตอรี่นะครับซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถพกแบตเตอรี่พกพาไว้ในกระเป๋าอีกตัวหนึ่งครับแล้วก็ถอดออกเปลี่ยนแล้วก็เดินทางต่อได้เลยครับเนี่ยข้อดีมันก็จะทำให้บอร์ดเราเนี่ยมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็พกพาง่ายพกพาสะดวกครับแบตเนี่ยราคาไม่แพงด้วยครับตัวเล็ก Maxfind นะครับเขาก็โฆษณาไว้ว่าคุณเนี่ยสามารถเปลี่ยนแบตได้ภายใน10วินะครับยังไงเพื่อนๆก็เอาไปพิจารณาเอาดูแล้วกันนะครับ ด้านล่างนะครับเจ้าตัวบอร์ดเนี่ยมีความหนาประมาณ 1 นิ้วเท่านั้น แล้วก็จะมีจุดที่นูนออกมาเนี่ย2จุดครับ ซึ่งจุดแรกเนี่ยเป็นที่ใส่แบตเตอรี่ที่ผมเปิดให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้ครับ และอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็เป็นที่ใส่วงจรครับ หรือเรียกว่า ESC ซึ่งไอ้เจ้าตัวใส่วงจรเนี่ยเขาก็ไม่มีรอยต่อไม่มีน็อตเลยนะครับ คือหล่อมาเป็นเบ้าแล้วก็ใส่วงจรเข้าไปเลย คือไม่สามารถถอดออกได้ ซึ่งข้อดีเนี่ยก็กันน้ำกันฝุ่นแล้วก็ save วงจรครับ ตรงจุดนี้นะครับมันก็จะมีสวิตช์เปิดปิด1สวิตช์แล้วก็รูชาร์จ1รูครับเป็นจุกยางกันน้ำนะครับและตัวไฮไลท์ของเจ้าตัว deck เนี่ยนะครับก็คือด้ามจับอยู่ตรงข้างหน้ามันนี่เอง คือเขาออกแบบมาให้เราเนี่ยสามารถจับถนัดมือครับ สามารถยกได้ลากได้เนี่ยผมขึ้นมาพูดบนตึกเนี่ยผมลากไอ้นี่ขึ้นบันไดมานะเนี่ยด้วยน้ำหนักตัวบอร์ดเพียง 11 กิโลกรัมเนี่ยพกพาง่ายสะดวกมากๆครับ ที่ผมบอกไปว่ามันเป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่เล่นง่ายเนี่ยเพราะว่าเขาใช้ truck แบบ double kingpin ครับ หากเพื่อนๆมีทักษะในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตเล่นลองบอร์ดกันอยู่แล้ว มาลองเจ้า Maxfind FF Plus ตัวนี้เล่นง่ายมากๆเลยครับ การทำงานของ truck แบบ double kingpin เนี่ยเขาก็จะให้ bushing มาถึง 2 ชั้นนั่นเองนะครับ bushing เนี่ยก็ขนาดความแข็งอยู่ 98A นะครับเป็นสีขาวนะครับ ข้อดีของ truck แบบ double kingpin เนี่ยมันจะทำให้องศาในการเลี้ยวเนี่ยแคบลงครับความกว้างของ truck เนี่ยที่มีขนาด 9 นิ้วนะครับทำให้มีความมั่นคงอยู่บนพื้นผิวได้มากครับ เพื่อนๆก็ยังสามารถ setting ได้นะครับว่าใครชอบแข็งใครชอบอ่อนเนี่ยสามารถใช้ skate tool ครับหมุนขัน bushing ตรงนี้เหมือนสเก็ตบอร์ดทั่วไปได้เลยครับ มาแล้วสีของ truck ก็เป็นสีดำด้าน เป็นสีพิเศษครับเคลือบกันรอยขีดข่วนนะครับแต่รอยที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นรอยกระแทกนะครับซึ่งเอาตรงๆว่ากันรอยข่วนครับแต่ไม่กันกระแทกครับเราก็เล่นแรงกันเนี่ยนะเรา Maxfind FF Plus ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ขนาด 1,200 วัตต์ มีมาให้ทั้งหมด 2 ตัวนะครับเป็นแบบ hub motor ก็คือจะอยู่ในล้อนี่เลย ข้อดีของ hub motor เนี่ยก็จะช่วยกันน้ำกันฝุ่นได้ดีครับส่วนยางที่เขาให้มาเนี่ยก็ขนาด 6.5 นิ้วเป็นยางตันนะครับแต่ว่าผมลองกดดูแล้วมีความนุ่มเล็กๆครับแล้วก็มีความหนึบคล้ายๆกับยางลมที่เติมมาแข็งๆเลย แต่มันก็จะมีข้อเสียตามสไตล์ยางตันเล็กน้อยนะครับเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยวิ่งในทางขรุขระเนี่ยมันก็จะสะเทือนเท้าครับส่วนเวลาเจอน้ำเนี่ยมันก็จะลื่นง่ายกว่ายางลมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดข้อพิจารณานะครับให้เพื่อนๆได้พิจารณาไว้ แต่มันก็แลกมากับการดูแลรักษาง่ายครับยังไงยางก็ไม่แตกไม่รั่วไม่ซึมไม่เศร้าด้วย ส่วนด้านหน้านะครับก็เป็นแกน truck แล้วก็ลูกปืนธรรมดาเลยครับไม่มีมอเตอร์ครับหากเพื่อนๆอยากจะสลับฝั่งมาขับเคลื่อนล้อหน้าก็ทำได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกในขั้นตอนต่อไปส่วนของรีโมทหน้าตารีโมทของเจ้า Maxfind เนี่ยเขาก็จะใช้หน้าตาแบบนี้เลยครับหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ LCD ครับซึ่งจะบอกสถานะแบตเตอรี่ของรีโมทของบอร์ดระยะทางที่ทำได้ปัจจุบันระยะทางรวมที่วิ่งมาแล้วก็บอกโหมด speed ซึ่งมีอยู่ 4 โหมดครับ Beginner ความเร็วสูงสุดเนี่ย15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Eco ความเร็วสูงสุด 25 กิโลเมตร Fast ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 34 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและ Max ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 38 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเมื่อกี้นะครับที่ผมบอกว่าถ้าเพื่อนๆอยากขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยทำได้ง่ายๆครับเพียงแค่กดปุ่มโหมด 2 ทีครับ มอเตอร์ก็จะกลับทิศทางในการหมุนให้ครับ ตอนนี้ต้องรีบทำความสะอาดบอร์ดก่อนนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมันนองข้างบนแล้วเดี๋ยวมันจะเข้ารูที่เราใส่แบตเตอรี่ไว้นะครับถึงแม้เขามีซีลยางไว้ก็ตามนะครับแต่ว่าอย่าไว้ใจนะครับ
โหแล้วน้ำมันเข้าไปเต็มๆเลยสวยกันน้ำยังไงวะ
เออดิ
เปิดให้เพื่อนดูเลยเอ้า
เรามาลุ้นกันนะครับว่าข้างในน้ำจะขังไหมครับ เปิดพร้อมกันไปเลย เรียบร้อยครับผมสำหรับน้ำนะครับ เลี่ยงได้เลี่ยง 1 ลื่น 2 ซึมนี่ขนาดไม่ได้ลุยน้ำอะไรเยอะแยะเลยนะครับถึงแม้ตรงขอบเนี่ยเขาจะมีซีลยางกันน้ำมาให้นะครับแต่เขาก็ไม่ได้เคลมมาตรฐาน IP ซึ่งกันน้ำกันฝุ่นมาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเสี่ยงกับมันดีกว่าครับไอ้เจ้าตัว Maxfind FF Plus เนี่ยนะครับขนาดมันกำลังดีครับแบกไปเที่ยวไหนง่ายสบายมากนี่ครับอยู่หลังรถ หยิบลงมาได้เลย พร้อมลุยครับ
I don't got time to hear about the criticism. Rap serial killer looking for another victim. Come and get your issue. Me, I'm rolling with the 9 fist, slashing at you motherfuckers like I'm carry.
นี่ผมก็เอา Maxfind FF Plus มาลองทดสอบในสภาพพื้นผิวที่ออฟโรดหน่อยๆนะครับ
Guts up, keep going even when the beast.
ก็สรุปข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีของเจ้า Maxfind FF Plus เนี่ยที่ผมชอบเลยก็คือการเลี้ยวการ control ที่ควบคุมง่ายมากๆครับเล่นแล้วสนุกส่วนข้อเสียเนี่ยผมคิดว่าแบตที่เขาให้มาเนี่ยมันน้อยไปหน่อยนะครับแต่ก็แก้ปัญหาได้โดยการซื้อเพิ่มนะครับใช้เงินแก้ปัญหาเอาผมคิดว่าเหมาะกับ beginner ครับที่เพิ่งเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าไปจนถึงโปรหรือผู้ที่ต้องการความสนุกความเร้าใจในการเล่นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าแต่ยังต้องการการพกพาที่ง่ายไปได้ทุกที่มีติดบ้านติดรถไว้หากใครอยากลองหรือสนใจสินค้าตัวนี้นะครับก็ไปสอบถามโปรโมชั่นหรือทดลองได้ที่ STM e-board ที่เราแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Streetmeet ด้วยนะครับขอบคุณครับ วันนี้ยังไม่ล้มเลยว่ะเพื่อน